ท่านผู้ชมที่เคารพท่านจะเห็นใครถ้ามาตัดไห้ถ้าไม่ใช่ซอลลี่หนูน้อยหมวกแดง
I love you. I love you. I love you.
เยี่ยมมาก
I love you. I love you. I love you.
ท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ 18 นาฬิกาของอ่างเก็บน้ำตาดไฮปู่ซอนก็จะกลับบ้านแล้ว ก็ต้องมาล่ำลากันวันนี้เป็นวันพระ15ค่ำเวลาเดือนวันที่ 9 สิงหา 2568 เรามานั่งกรรมฐานเดินจงกรมพอได้เหงื่อออกกำลังกาย คนที่ปฏิบัติธรรมอยู่ทุกวันทุกเวลาคือปู่ซอนนี่แหละ หรือซอลลี่หนูน้อยหมวกแดงคนนี้แหละอ้าว I love you ดังๆเนี่ย
I love you. I love you. I love you.
เยี่ยมมาก